น้ำมันเบรกหมดสภาพนะครับ มีอันตรายหรือว่าความเกี่ยวกับพวกเรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับเบรกอย่างไรนะครับ ก็คือมันไม่ได้คงสภาพเป็นน้ำมันแล้วทนความร้อนได้น้อยลงสำหรับรถยนต์ครับที่ใช้เบรกนะครับรุนแรงหรือว่าขึ้นเขาลงเขาเหยียบเบรกติดต่อกันเป็นเวลานาน ตัวเบรกตัวนี้ครับมันจะเฟดก็คือไม่คงสภาพเป็นน้ำมันแล้วคือเป็นของเหลวครับพอเหยียบปุ๊บแรงดันระบบเบรกไม่สามารถทำให้เบรกทำงานได้ นั่นก็คือเบรกแตกนะครับหรือว่าไม่มีเบรกนั่นเอง เมื่อครบระยะครับแนะนำเลยนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกครับที่เรามีเครื่องไล่น้ำมันเบรกไม่ต้องใช้คนไปย้ำการย้ำแบบปกติอาจทำให้ลูกยางเบรกเกิดความเสียหายฉีกขาดได้ อันนี้ก็เป็นเครื่องครับแบบออโต้เลยนะครับป้อนระบบน้ำมันเข้าไปที่ตัวแม่ปั๊มแล้วก็ถ่ายน้ำมันออกได้เลย มีผลดียังไงคือ 1 สะดวกรวดเร็วการไล่น้ำมันเบรกสะอาด 100% แน่นอน ปลอดภัยต่อชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์เกี่ยวกับตัวแม่ปั๊มเบรกด้วยนะครับ